ถ่ายบรรยากาศบ้านป่าตอนเช้าเนาะ กล้วยข่อยสิยังบ่เนาะ กะป่งยอดอยู่เด้ล่ะเห็นบ่ ต้นกล้วยต้นกุหลาบ ต้นมะเขือ ต้นมะกรูด ต้นกระถินอยู่ไสล่ะ นั่นต้นกระถินกะป่งยอดอยู่ นั่นเห็นบ่ นั่นต้นกระถินน่ะ คือว่าของพวกนี้บ่เคยอยู่ในบ้านเนาะพี่น้อง เคยปลูกในบ้านใต้ถุนบ้านน่ะ อยู่บ้านเก่านั่น พอที่นี่เฮาย้ายบ้านแล้ว ข่อยก็สิบ่เก็บลงดินอีกแล้ว ข่อยก็สิข่อยขี้คร้านแบกหามนะ เมื่อยหลายพี่น้อง ปล่อยเข้าไปตามกรรมซะ ลงดินไปก็ติดก็ติดนะ มันอันอันนั้นมันติดอยู่ดอกแต่มันหันสิตาย มันหิมะมา มันสิยั่งจักสิยั่งหรือบ่วัดดวงเมืองใหม่นี่มาอยู่เมืองใหม่ย้ายมาอยู่เมืองใหม่แล้ว แต่ว่าก็รัฐเก่ามันก็สิอั่นหนาวคล้ายๆกันคือเก่าแม่มันล่ะ อืมบัดนี้ว่าบักถั่วข่อยบ่ได้กินผักนำเขาเด้อปีนี้ ปีนี้บ่ได้กินผักเลยบ่ได้ปลูกผัก แต่ว่ามันก็อดบ่ได้ก็ค่อยแซมค่อยสอยอยู่เนาะ แต่ว่าอั่นบักถั่วข่อยนี่ติพี่น้องพอเอาไว้งามๆอยู่บ้านเก่าบัดนี้ย้ายมานี่ข่อยก็ย้ายมานำแต่ว่าข่อยบ่เอาลงดินพี่น้องเพราะข่อยมาฮอดแล้วข่อยยากอะนะสี่ห้ามื้ออ้าวต้นบักถั่วข่อยลืมคิดพ้อเลยเฮาก็เอามาลงดินนี่พี่น้องเห็นบ่เป็นหน่วยแล้วนี่อืมแต่มันน่ะสิบ่ทันดอกมันก็สิหน้าหนาวแล้วเนาะเบิ่งในต้นบ่สูงเลยมันก็สิโอ้พันธุ์มันบักใหญ่บักยาวได้อยู่บ้านเก่านั่นปลูกได้บักหลายนึงยอดมันยังเอามันหยังล่ะเบิ่งๆอันกระรอกไล่กันกระรอกไล่กันควกๆอยู่ยามมื้อคืนคือกันพี่น้องบ่จักอันนกฮูกแล้วก็นกอันตัวใหญ่ๆนั่นเนาะแต่แม่นบ้านเฮาก็สิหลงว่าผีนั่นล่ะ <laughs> บ่ได้ว่าให้เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็อันนี้เนาะแตกขวดขวดยามมื้อคืนเนาะตีหนึ่งตีสองพ่อใหญ่อันนี้เลาอั่นลุกมาเหี่ยวแล้วมาฟังเสียงนกแหมเราได้ยินนั่นนะบ่ได้ตั้งใจว่าฟังดอกออกมาออกมาฟังออกมาเห็นเบิ่งนั่นล่ะว่ามันผ่านกล้องอะนะพี่น้องแล้วก็เลยออกมาเบิ่งกลางคืนนี่บ่คือคนคุยกันนี่เพิ่นว่าคือเด็กน้อยคุยกันนี่แหมอันอยู่กกไม้ใหญ่หน้าบ้านพู้นคือเด็กน้อยคุยกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป อืม ก็สิเสียงนกเสียงกระรอกนั่นแหละพี่น้อง ปลูกหยังได้ก็ปลูกไปบ่ได้กินผักปีนี้ อ่าแต่ใครเนี่ยได้กินบักเขือเทศพี่น้องปลูกอยู่บ้านเก่าบัดนี้ ข้อยย้ายมาเนาะข้อยไปเก็บข้อยก็ไปซุมื้อนั่นล่ะเพราะว่ายังบ่ทันได้ประกาศขายพี่น้อง อืม ก็สิบ่เกินอาทิตย์นี้ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะพี่น้องอืม บักเขือเทศข้อยเก็บมาโอ้ย สี่ห้าลังพู้นพี่น้อง เสียดายมันดกเนาะเต็มหัวอยู่บัดนี้ข้อยเก็บเอาเบิดเด้ข้อยเสียดาย สงสารเขาน่ะนะข้อยเก็บมาเบิดเลย ให้มันมาสุกพีนะเอาพวกหน่วยดิบๆมันนำหน่วยสุกมันนำมากิน เอา เสียงนกฮ้องพีปีพีปีอยู่ ภาวนาเด้อปลูกมาสามปีละกล้วย จนว่าเกิดปีวันนี้เนาะ อยู่บ้านเก่าต้นบักใหญ่จนว่านี่หนอมันนั่นนี่พี่น้องสองหนอสามหนอนี่หนอลูกมันได้นี่ มันก็ดีอยู่แต่ว่าข้อยเอาไปเลี้ยงในบ้านพี่น้องบัดนี้ข้อยก็บ่ไหวขี้คร้านขนน่ะนะพี่น้องให้เขาลงตามธรรมชาติเนาะ ให้มันหูไปเลยว่าติดหรือบ่ติด ตายหรือบ่ตายหั่นจั่งซี้หั่นนะพี่น้อง เออ ถ้าติดก็ติด โอ้ย ถ้าบ่ติดก็ตายท่านเสียดายแต่แต่บักกูดนี่นะเสียดายก็สิจั่งใดได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยากรู้ว่ามันสิยังบ่นะเอาหยังคุมไว้ก็บ่ยังดอกความหนาวพี่น้องอืม แต่ว่ามันอยู่ที่ว่ามันติดดินแค่ไหนหั่นนะมันมันยังหากลงลึกแค่ไหนหั่นนะ เอออาจถ้าถ้าหากลงลึกก็อาจสิบ่ตายอาจจะเด้แต่ว่าบักนาวข่อยบ่ท่วมหัวปีกายนี่ ต้นบักใหญ่บักนาวน้อยข่อยนั่น บ่แม่นกอนี่เด้อีกอีกอีกกอหนึ่งที่อยู่ในคลิปน่ะเนาะ สูงว่าซั่นนี่ใหญ่ต้นบักใหญ่มันก็ยังตายพี่น้องขนาดมีแกน เออ แกนแข็งปักมันก็ยังตายบ่ยังเลย นี่อันบักแอปเปิลบักแอปเปิลก็อันเสียดายซื่อๆนะข้อยฮักเขาข้อยปลูกเองข้อยก็ฮักเนาะ ต้นบักสูงหนึ่งข้อยก็ตัดหากแก้วใหญ่ๆเข้ามาเพราะว่าเอามาแล้วเขาเฮาบ่ปลูกโลดเห็นไหมพี่น้อง เอามาแล้วประมาณสี่ห้ามื้อจั่งซี้มันยากอยู่หั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ เฮาก็บ่ได้ปลูกบัดนี้ เนาะ มันก็สิตายตัวพี่น้องหากแก้วมันหากใหญ่หากหยังมันข้อยตัดขาดเบิดเอาหยังต้นกุดุดมาเสียไว้ปัญญาอ่อนคักบ่ แต่ก็บ่เป็นหยังลองเบิ่งหั้นนะติดก็ติดบ่ติดก็ตายก็สิตายตัวสภาพนั้น ก็พออะโวคาโดก็ดีนี่ก็เอามาปลูก ไปบ่ได้ดอกหม้องหั้นรกหลายทางนี่ ถ้ายามอันหน้าหิมะนี่เขาก็สิดับลงอยู่ดอกนี่เขาก็สิเอิ้นเขาเอิ้นหยังใบมันร่วงแล้วมันเฮาก็สิเหลียวเห็น ความกว้างเขตแดนเฮาก็สิได้เหลียวเห็นอันนี้เฮาทันได้เหลียวหยังเห็นดอกพี่น้อง อืม จอดเฮ็ดหยังจอดเอ้ย นี่หม้องนี้ข้อยก็สิเฮ็ดหม้องซุ้มข้อยเด้นี่ สิเฮ็ดซุ้มอันเฮ็ดอาหารข้อยอาหารอีสานข้อยหม้องนี้ ความคิดข้อยว่า จอด ทำอะไรอะลูกมานี่เร็ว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 ไปกินอะไรนะ ตีนะ จอด บ่มีหูเลยเอิ้นเนี่ย มีอยู่บ่หูมีจักหูฮะ ไม่แม่ให้แม่ให้แม่เช็คที่มีหูไหม จอด บ่มีหูอีหลีว่ะ หมามันบ่มีหูคือหมอตัวนี่แม่ ใส่มาให้แม่เบิ่งดูมันบ่มีหูอีหลีบ่หมานี่แม่ จอด โอ้ ค่อยเผาขยะเนาะพี่น้องเนาะ เผาขยะเปียก แต่ซุ่มเป็นขวดโคกขวดหยังเดี๋ยวก็สิเอาใส่กระสอบ ใส่ขยะใหญ่เขา แบบว่ามันไปอันพวกขยะเปียกนะข้อยบ่อยากเอาใส่มันเหม็น กินเหม็นกินอีหยังก็แยกอยู่เด้แต่ว่าแบบสวรรค์สิไปฮอดอันอันถนนเนาะ มันก็ต้องลากไปมัน ลากเอาไปถิ่มหน้าบ้านพุ่นนะพี่น้อง เอาเอาขวดเอาหยังไปถิ่มมันนะแต่พวกขยะนี่ย่านมันเหม็นลากไปก็ต้องเผาเอาฮะเนาะ มาลูกมา